การที่พม่ายกทัพมาตีเชียงใหม่ในครั้งนี้ มีความสำคัญมากต่ออยุธยาค่ะ เพราะเมื่อเชียงใหม่ตกไปเป็นเมืองประเทศราชของพม่าแล้ว ก็จะใช้ฐานที่มั่นนี้ในการต่อเรือเพื่อบุกโจมตีอยุธยาต่อไปในอนาคต และทำให้ยุทธศาสตร์ที่อยุธยาเคยใช้มาตลอด คือน้ำมาพม่าหนี ใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป วันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ จึงขอนำเสนอตอน พม่าตีเมืองเชียงใหม่ สงครามก่อนเสียกรุงครั้งที่ 2 โอเคค่ะ แอดมินจะเริ่มจากพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาก่อนนะคะ เหตุการณ์จะเริ่มจากปีมะเมีย จัตวาศก ศักราช 1124 ฝ่ายข้างผู้การประเทศ พระเจ้ามังลอกให้เกณฑ์ทัพ แล้วสั่งให้ติงจาแนงคอง ถือพล 5,000 เป็นทัพหน้า ให้มังมหานรธา กับอาปารักกามณี ถือพล 5,000 เป็นทัพหนุนยกไปตีเมืองเชียงใหม่ ฝ่ายเจ้าเมืองลำพูนชัยกลัวกองทัพพม่า จึงพาครอบครัวอพยพหนีมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารกษัตริย์อยุธยา ซึ่งเมื่อทางเมืองหน้าด่านพิชัย ทราบเรื่องการอพยพ จึงบอกลงมาที่สมุหนายก ให้กราบบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าเอกทัศให้ทรงทราบข่าวการศึก และการอพยพหนีพม่าลงมา ฝ่ายสมเด็จพระเจ้าเอกทัศจึงทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าหลวงขึ้นไปรับพวกครัวเจ้าเมืองลำพูนชัย ลงมายังพระนคร และโปรดให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ตำบลบางล่าง ในขณะเดียวกันนั้น ฝ่ายพระยาจันทร์เจ้าเมืองเชียงใหม่ จึงให้มีสุภอักษรลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารกษัตริย์อยุธยาค่ะ เพื่อจะขอกองทัพหนุนขึ้นไปช่วยป้องกันพม่าข้าศึก สมุหนายกจึงนำเรื่องกราบบังคมทูล สมเด็จพระเจ้าเอกทัศจึงทรงพระกรุณาสั่งให้เกณฑ์กองทัพหัวเมืองฝ่ายเหนือ เป็นคนราว 5,000 โปรดให้เจ้าเมืองพระพิษณุโลกเป็นแม่ทัพยกไปช่วยเชียงใหม่ แต่ทว่าทัพอยุธยายกล่วงไปถึงตำบลบ้านระแหง ก็ได้ข่าวว่าเมืองเชียงใหม่เสียแก่พม่าซะแล้ว ทัพเจ้าเมืองพิษณุโลกแกก็เลยถอยทัพกลับมาค่ะ แล้วมากราบบังคมทูลให้สมเด็จพระเจ้าเอกทัศทรงทราบ พระองค์จึงโปรดให้สมุหนายกมีตราขึ้นไปให้ถอนทัพกลับ ในบันทึกพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เชียงใหม่แตกเสียให้แก่พม่าไว้ โดยภาพรวมว่า ฝ่ายกองทัพพม่ายกมาตีเมืองเชียงใหม่ ตั้งล้อมเมืองอยู่ได้4 เดือน 5 เดือน จึงเข้าหักเอาเมืองได้ จับได้ตัวพระยาจันทร์เจ้าเมือง แล้วมังมหานรธา ซึ่งเป็นแม่ทัพให้อาปารักกามณีอยู่รักษาเมืองเชียงใหม่ กับไพร่พลพอสมควร แล้วก็เลิกทัพกลับไปเมืองรัตนสิงห์ และได้คุมเอาตัวเจ้าเมืองเชียงใหม่ ไปถวายพระเจ้ามังลอก พระเจ้ามังลอกพระองค์จึงโปรดให้ชุบเลี้ยงไว้ค่ะ ศึกในเชียงใหม่ตามพงศาวดารนี้จะเห็นได้ว่าเมืองเชียงใหม่ก็ไม่ได้แตกภายในไม่กี่วันที่ทัพพม่ายกมาถึงค่ะ แต่เชียงใหม่เนี่ยนะคะต้านศึกพม่าได้นานถึง 5 เดือนเลย ซึ่งจุดนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงระบบราชการของอยุธยา ในตอนนั้นที่ล่าช้าไม่ทันท่วงทีค่ะ ยกทัพมาช่วยก็ช้าเกินไป ซึ่งหลังจากที่พม่าตีได้เมืองเชียงใหม่แล้ว พระเจ้ามังลอกครองราชย์ต่อได้ไม่นานก็ทิวงคต ดังในพงศาวดารที่ระบุว่า ศักราช 1125 ปีมะแมเบญจศก ฝ่ายผู้การประเทศ พระเจ้ามังลอกนั้นทิวงคตอยู่ในราชสมบัติได้3 ปีเศษ เสนาบดีจึงประชุมเชิญมังระมหาอุปราช อนุชาขึ้นเสวยราชสมบัติสืบต่อมา ตรงนี้จะเป็นความรู้ในพงศาวดารฉบับแรกนะคะ ที่พูดถึงการยกทัพไปตีเชียงใหม่ของพม่า ต่อมาจะเป็นพงศาวดารฉบับพันจันทานุมาตรซึ่งเนื้อหาใจความจะสรุปโดยประมาณนี้ค่ะ ครั้นนับปีมะเสงกรีศก จุลศักราช 1123 พระเจ้าอังวะให้มองหม่องราชบุตรครองเมืองพองค่าให้ยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่ ฝั่งเจ้าเมืองลำพูนหนีเข้ามาพึ่งกรุงศรีอยุธยา เรื่องที่เจ้าเมืองลำพูนหนีมาอยุธยานี้ จึงพูดตรงกันในบันทึกสองฉบับของพงศาวดารไทยค่ะส่วนฝ่ายเมืองเชียงใหม่ เมื่อพม่าจะยกมาตี ก็มีสุภอักษรมาที่อยุธยาว่า ให้ยกกองทัพไปช่วย สมเด็จพระเจ้าเอกทัศจึงเกณฑ์ทัพหัวเมืองฝ่ายเหนือ ให้พระยาพิษณุโลกเป็นแม่ทัพพลทหาร 5,000 ยกไปช่วย ตรงนี้ก็บันทึกไว้ตรงกันค่ะ และก็ไปไม่ทันถึงเชียงใหม่ ทางเมืองเชียงใหม่ก็แตกเหมือนกันเป๊ะแต่ในพงศาวดารฉบับนี้จะไม่พูดถึงสถานการณ์ศึกในเชียงใหม่เลย บันทึกนี้จะรู้เพียงแต่ว่าเมืองเชียงใหม่นั้นแตกแค่นั้นค่ะ โดยอยุธยายกทัพมาช่วยไม่ทัน ถ้าสังเกตกันทั้งสองพงศาวดารที่แอดมินยกมาข้างต้นนี้ จะพูดถึงศึกพม่าเข้าตีเมืองเชียงใหม่ไว้น้อยมากค่ะ แต่ก็ยังมีพงศาวดารอีกฉบับหนึ่งที่ค่อนข้างจะพูดถึงศึกครั้งนี้ไว้อย่างละเอียด ซึ่งก็คือในพงศาวดารพม่า อันเป็นคู่สงครามกับเชียงใหม่ในขณะนั้นค่ะ แต่ก่อนที่เราจะฟังพงศาวดารพม่ากัน มันจำเป็นต้องมีพื้นฐานคือ ในพงศาวดารพม่านั้นจะพูดไปในแนวที่ว่าเมืองเชียงใหม่และบรรดาหัวเมือง 57 เมือง เป็นของพม่าทั้งหมดตั้งแต่แรกก่อนจะเกิดศึกครั้งนี้ค่ะซึ่งในเหตุการณ์ศึกเชียงใหม่ก่อนอยุธยาจะเสียกรุงครั้งที่2นั้น ในบันทึกพงศาวดารพม่าจะอ้างอิงจุลศักราชตรงกันกับพงศาวดารไทยค่ะ คือจุลศักราช 1125 แต่ที่แตกต่างจากพงศาวดารไทยเขียน คือศึกครั้งนี้พงศาวดารพม่าถือว่าเป็นศึกปราบกบฏในหัวเมืองล้านนาเชียงใหม่ ซึ่งบริบทจะแตกต่างจากของพงศาวดารไทยค่ะ ที่ว่าพม่าทำศึกยึดเมือง ยึดอาณาจักร เหตุนี้สิ่งที่แอดมินจะเล่า จะเป็นชุดความรู้ของผู้เขียนประวัติศาสตร์ฝั่งพม่า ที่ถือว่าเชียงใหม่เป็นเมืองประเทศราชของเขามาก่อนหน้านี้แล้ว โอเคค่ะ คิดว่าอธิบายละเอียดขนาดนี้ คงไม่มีท่านผู้ชมคนใดงงนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเล่าบันทึกพม่ากัน ในปีจุลศักราช 2125 ในปีนั้น กษัตริย์ของพม่าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อะภะยะกามณีเป็นพระยาเชียงใหม่กลับไปรักษาเมืองเชียงใหม่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเลื่อนยศให้มางละศิริเป็นมังมหานรธาและให้ว่าราชการกรมม้าเมื่ออะภะยะกามณีมางละศิริกลับไปรักษาเมืองเชียงใหม่นั้นน้อยมโนและฮัจจันขงสองคนนี้ได้ไปชักชวนคบคิดกับเจ้าเมืองลาว ยวนใหญ่ เมืองสมัตราป่อง เมืองลคร เมืองลวยหลุ่น เมืองสัก เมืองปุ เป็นกบฏ ครั้นอะภะยะกามณี พระยาเชียงใหม่ที่เจ้าพม่าสั่งให้มาคุมการปกครอง ทราบว่ามีกบฏ จึงมีใบบอกเข้ามากราบทูล ครั้นเจ้าพม่าทรงทราบ พระองค์จึงทรงตรัสกับขุนนางข้าราชการว่า บัดนี้เชียงใหม่และหัวเมืองขึ้นเชียงใหม่ 57 หัวเมือง และหัวเมืองขึ้นเมืองลุ่ม ยังมีความไม่เรียบร้อย ยังกระด้างกระเดื่องอยู่ เราควรยกทัพไปตีให้เรียบร้อย และจะต้องจัดให้ไปตีกรุงศรีอยุธยาให้เรียบร้อย ขึ้นอยู่กับเราด้วยเช่นกัน ครั้นพระองค์ทรงรับสั่งดังนั้น แล้วพระองค์ก็ทรงจัดให้เนมโยสีหาปะเต๊ะและขุนพลทหารตั้งทัพขึ้น 28 ทัพ รวมกองกำลังนั้น ช้าง 100 ม้า 1,000 พลทหาร 20,000 ให้สีหาปะเต๊ะเป็นแม่ทัพ ยกไปตีหัวเมืองเชียงใหม่ จริงๆ ถ้ามองกันโดยภาพรวม ในบันทึกพม่าตอนนี้น่าจะเห็นได้ค่ะ ว่าสถานการณ์ที่ไม่ปกติทางเชียงใหม่ เกิดขึ้นมาจากการส่งข้าราชการของพม่าเข้าไปแทรกแซงกิจการงานเมือง ของบรรดาผู้นำท้องที่และผู้ปกครองเดิมของหัวเมืองนั้นๆ ก็ไม่รู้ว่าพระยาเชียงใหม่ที่พม่าส่งไปนี้ แกไปทำเอาท่าไหนค่ะ พวกคนในพื้นที่เขาเลยไม่ยอม สุดท้ายก็เลยกลายเป็นสงครามตัดกลับมาค่ะ ครั้นสีหาปะเต๊ะหรือเนเมียวสีหาบดี ยกทัพไปถึงเมืองนาย ก็เกณฑ์พลทหารเงี้ยว 3,000 ให้เจ้าเมืองนายคุมทัพหนึ่ง เมืองยองสวยทัพหนึ่ง เมืองรัดเจ้าทัพหนึ่ง เมืองไก่ทัพหนึ่ง เมืองไลค่าทัพหนึ่ง เมืองจิตทัพหนึ่ง เมืองปุ่นทัพหนึ่ง รวม7ทัพซึ่งล้วนเป็นเมืองประเทศราชเงี้ยวทั้งสิ้น แล้วสีหาปะเต๊ะจัดให้7ทัพนี้เป็นกองทัพหน้าค่ะ ก็คือตาเนเมียวสีหาบดีเนี่ยนะคะ แอดมินว่ามันเป็นคนฉลาดมากเลยค่ะ มันจะอาศัยใช้คนในพื้นที่เพื่อไปตั้งค่ายหาเสบียง หรือแม้แต่กระทั่งรบกับคนในภูมิภาคเดียวกันเอง ซึ่งแอดมินขอขยายความอีกนิดค่ะ ว่าเนเมียวสีหาบดีคนนี้ หรือที่พม่าเรียกว่าสีหาปะเต๊ะก็น่าจะเป็นคนคนเดียวกันเลยค่ะ ที่มาตีอยุธยาในช่วงเสียกรุง ซึ่งเนเมียวสีหบดีคนนี้ เรื่องใช้คนในพื้นที่อำนวยความสะดวกให้ตัวเองเนี่ยนะคะ ก็มีให้เห็นถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเลยค่ะ เป็นแม่ทัพพม่าคนหนึ่งที่มียุทธศาสตร์ในการเดินทัพออกศึกไปรุกรานเมืองอื่น แบบฉลาดหลักแหลมมาก โอเคกลับมาค่ะ จากนั้นทัพใหญ่ของพม่าก็ไหลมาถึงเมืองเชียงตุง และเมื่อสีหาปะเต๊ะยกทัพมาถึงเมืองเชียงตุง อะภะยะกามณี พระยาผู้รักษาเมืองเชียงใหม่ ทราบว่าเจ้าพม่าทรงจัดให้สีหปะเต๊ะเป็นแม่ทัพยกกองทัพมาช่วยเหตุนี้อภยกามณีจึงจัดให้พลทหารขึ้นม้าเร็วออกไปบอกสีหปะเต๊ะเรื่องเหตุการณ์ทั้งปวงที่หัวเมืองเชียงใหม่57หัวเมืองซึ่งตั้งอยู่ข้างฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสารวินเป็นกบฏนั้นทุกประการเมื่อสีหปะเต๊ะทราบเรื่องทุกประการแล้วจึงจัดกองทัพประเทศราชเงี้ยว7ทัพและเสริมด้วยทัพพม่านำโดยศิริราชสั่งจันทัพหนึ่งตุริงรามจอซึ่งเป็นปลัดทัพตั้งเป็นทัพหนึ่งและจอของจอสูอีกทัพหนึ่งรวมเป็น10ทัพให้ยกไปตีเมืองปุเมืองสักส่วนสีหปะเต๊ะนั้นรวมทัพอยู่25ทัพยกไปตีเมืองสวินเมืองเชียงรายโดยทัพพม่าแบ่งกำลังแยกไป2ทางค่ะทางหนึ่ง10ทัพส่วนทางหนึ่งที่สีหปะเต๊ะยกทัพไปนั้น25ทัพครั้นเมื่อทัพพม่าทั้งหลายทั้งปวงเข้าตีหัวเมืองเหล่านั้นได้รับชัยชนะจึงได้จัดการบ้านเมืองเหล่านั้นให้สงบราบคาบเรียบร้อยแล้วก็เข้าตีทัพกบฏของงะสูติดกับฮะจันขงที่เขาดอยหลวงจับตัวฮะจันขงและลูกเมียกับพรรคพวกทหารได้ 3,000 เศษแต่งะสูติดนั้นหนีไปได้ค่ะทัพพม่าจึงยกทัพตามไปตีเมืองพยอที่ฮะสูติดหนีมาพึ่งพิงครั้นทัพพม่าไปถึงเมืองพยอก็เข้าล้อมเมืองพยอไว้ทั้ง24ทัพฝ่ายงะสูติดกับลูกเจ้าเชียงใหม่เดิมทราบว่าพม่ายกพลมามากจัดทัพถอยหนีไปเข้ากับเจ้าเมืองลำพูนน้อยมโนต่อฝ่ายสีหปะเต๊ะแม่ทัพใหญ่พม่าก็ไม่ได้หยุดพักพาทหารเดินทัพยกเข้าตีเมืองลำพูนต่อน้อยมโนเจ้าเมืองเห็นแล้วว่าสู้ไม่ไหวก็ทิ้งครอบครัวลูกเมียหนีเล็ดลอดไปกับคนสนิทเมื่อพม่าตีเมืองลำพูนได้นั้นได้ช้าง200เศษและได้ปืนใหญ่น้อยศาสตราวุธเป็นอันมากแล้วก็ถึงเทศกาลฝนลงมากเนเมียวสีหบดีหรือสีหปะเต๊ะก็ไม่ได้ถอยทัพกลับค่ะแต่กลับยกทัพไปพักช้างม้าพลทหารที่เมืองน่านแล้วสีหปะเต๊ะแม่ทัพได้ปรึกษาและจัดพลทหารนายทัพนายกองทั้งปวงไว้เพื่อจะไปตีเมืองเลียงเชียงและกรุงศรีอยุธยาต่อและในเวลานั้นสีหปะเต๊ะหรือเนเมียวสีหบดีแม่ทัพใหญ่พม่าได้จัดการหัวเมืองขึ้นเชียงใหม่57หัวเมืองเรียบร้อยราบคาบแล้วเป็นปกติไม่ได้กระด้างกระเดื่องและนี่ก็เป็นอันจบศึกหัวเมืองเชียงใหม่ของพงศาวดารพม่าอันจะเป็นรอยต่อและฉากต่อไปที่จะรวบรวมกำลังและใช้ดินแดนแถบนี้ในการระดมพลต่อเรือไว้ใช้รับศึกล้อมกรุงศรีอยุธยาระยะยาวในเวลาต่อมาค่ะสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างบันทึกทางฝั่งไทยกับพม่าคือในบันทึกฝั่งไทยจะบอกว่าศึกครั้งนี้อยู่ในรัชกาลของเจ้าพม่าที่ชื่อพระเจ้ามังลอกแต่ถ้าเป็นบันทึกทางฝั่งพม่า ศึกในครั้งนี้จะอยู่ในรัชกาลของพระเจ้ามังระแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะแตกต่างกันในส่วนใดของบันทึก กล่าวโดยสรุปแล้วคือ พม่าก็จะใช้เชียงใหม่นี่แหละค่ะสำหรับการระดมพลอีกทัพหนึ่งที่จะแยกกันเข้าตีอยุธยา แถมทัพนี้ยังเตรียมเรือมาเองด้วย เหตุนี้ทำให้ยุทธศาสตร์ที่อยุธยาเคยใช้ได้ผล น้ำมาพม่าหนีอาจจะไม่ใช่ยุทธศาสตร์ที่ดีอีกแล้วในศึกครั้งนี้ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชม เพื่อไม่พลาดรายละเอียดข้อมูลดีๆ ช่วงศึกเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกันเอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ